ยังอยู่ในช่วงเดือนรอมฎอนค่ะแต่ว่าเหตุรุนแรงในพื้นที่ชายแดนใต้ก็ยังคงเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะมีจุดหนึ่งที่น่าสังเกตก็คือกลุ่มคนที่ได้รับผลกระทบพบว่าเป็นเด็กและผู้หญิงมีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้นค่ะอย่างเฉพาะในเดือนมีนาคมนี้มีอย่างน้อย3เหตุการณ์ด้วยกันนะคะที่ผู้หญิงและเด็กได้รับบาดเจ็บเกือบ10คน เหตุการณ์ลอบวางระเบิดใต้ถนนและกดชนวนขณะที่รถยนต์ของนางสาวเต็มดวงวงศาปลัดอบต.ดอนทรายอำเภอไม้แก่นจังหวัดปัตตานีเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นล่าสุดเมื่อช่วงเช้านี้ค่ะ เป็นช่วงที่นางสาวเต็มดวงเดินทางด้วยรถยนต์เพื่อไปทำงานที่อบต.ดอนทรายตามปกติ โดยเป็นการใช้เส้นทางถนนสายชนบทบ้านรังมดแดงตำบลดอนทราย แต่ว่าก่อนที่จะถึงปลายทางที่อบต.ประมาณ500 เมตรเป็นทางโค้งต้องชะลอความเร็วผู้ก่อเหตุฉวยโอกาสนี้จุดชนวนระเบิดเป็นเหตุให้นางสาวเต็มดวงบาดเจ็บและรถยนต์เสียหาย จากการสอบสวนเจ้าหน้าที่เชื่อว่าผู้ก่อเหตุได้ติดตามความเคลื่อนไหวของปลัดอบต.จึงวางแผนลอบนำระเบิดแสวงเครื่องบรรจุถังแก๊สฝังไว้ใต้ถนนและเลือกจุดที่เป็นทางโค้งเพื่อจุดชนวนขณะที่เป้าหมายเดินทางมาถึง การก่อเหตุในระยะหลังกำลังถูกตั้งข้อสังเกตถึงกลุ่มเป้าหมายค่ะที่พบว่ามีทั้งเด็กผู้หญิงรวมถึงประชาชนได้รับบาดเจ็บ อย่างเฉพาะเดือนมีนาคมนี้พบว่ามีอย่างน้อย3เหตุการณ์อย่างเหตุลอบวางระเบิดใต้ท้องรถยนต์เจ้าหน้าที่อาสาสมัครหญิงในอำเภอกระเพาะเมื่อวันที่ 17 มีนาคมที่ผ่านมาทำให้เจ้าหน้าที่1คนผู้หญิง2คนรวมทั้งเด็ก6ขวบได้รับบาดเจ็บ ส่วนเหตุการณ์ต่อมาเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 19 มีนาคมผู้ก่อเหตุขว้างไปป์บอมเข้าไปในฐานตำรวจชุดปฏิบัติการพิเศษที่จุดตรวจวัดเลียบตำบลตะลุบันอำเภอสายบุรี แรงระเบิดทำให้ชาวบ้านบาดเจ็บ5คนในจำนวนนี้เป็นผู้หญิง1คนเด็กอีก3คน และทั้ง3เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เหตุการณ์ล่าสุดก็คือเกิดขึ้นเมื่อเช้านี้ค่ะ ข้อมูลจากเครือข่ายผู้หญิงภาคประชาสังคมเพื่อสันติภาพชายแดนใต้ระบุว่าตั้งแต่ปี 2547 มีผู้หญิงเสียชีวิตจากเหตุรุนแรงในพื้นที่แล้ว 687 คนบาดเจ็บ 2,565 คน และจากข้อมูลพบว่าผลกระทบที่เกิดขึ้นกับครอบครัวที่สูญเสียแม่จะมีผลกระทบระยะยาว ก่อนหน้านี้เคยมีการเรียกร้องขอให้ยุติการก่อเหตุในพื้นที่สาธารณะโดยเฉพาะถนนที่ใช้สัญจรเพื่อให้เป็นพื้นที่ปลอดภัย
ผู้หญิงเด็กอย่างเงี้ยนะคนแก่อย่างเงี้ยนะ ต่อให้ผู้หญิงที่เป็นเจ้าหน้าที่รัฐก็เถอะ เราถือว่าเขาเป็นผู้หญิงอ่ะนะเป็นกลุ่มเปราะบางอ่ะนะ ดังนั้น ไม่ควรจะได้รับผลกระทบ จากการต่อสู้ของคู่ขัดแย้ง นะคะนั้นต้องหลีกเลี่ยงแล้วก็มันไม่เป็นผลดีแล้วถ้าเกิดว่าเกิดเหตุกับผู้หญิงเนี่ยผู้หญิงเสียชีวิตผู้หญิงบาดเจ็บผู้หญิงพิการเนี่ย ลูกเขาจะอยู่กับใคร เด็ก ที่ กำพร้าแม่เนี่ย ผลกระทบเนี่ยที่เกิดขึ้นกับชีวิตเขาเนี่ยมัน ใหญ่หลวงมากกว่าเด็กที่กำพร้าพ่อมากนะ เพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ มันต้องคำนึงถึงอะ
ตัวแทนเครือข่ายผู้หญิงภาคประชาสังคมเพื่อสันติภาพชายแดนใต้ระบุว่าหลายปีที่ผ่านมามีกระบวนการพูดคุยเพื่อสันติสุขและมีข้อตกลงร่วมกันเรื่องการหยุดยิงหรือว่าหยุดก่อเหตุช่วงเดือนรอมฎอนพร้อมกับรณรงค์ให้เป็นรอมฎอนสันติ ซึ่งเห็นได้จากข้อมูลว่าเหตุรุนแรงลดลงจริงแต่ว่าปีนี้การพูดคุยหยุดชะงักไม่มีการตั้งหัวหน้าคณะพูดคุยชุดใหม่ จึงเป็นไปได้ว่าการก่อเหตุรุนแรงในเดือนรอมฎอนปีนี้เพิ่มขึ้นจึงเรียกร้องให้รัฐบาลเร่งสานต่อการพูดคุยให้เร็วที่สุดเพื่อรักษาชีวิตของพลเรือนไว้ให้ได้มากที่สุดรวมถึงมีนโยบายการแก้ปัญหาที่เป็นรูปธรรม